พระชินราชใบเสมา พระชินราชใบเสมาเป็นพระที่กำเนิดที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่เป็นพระศิลปะแบบอู่ทองยุคต้น สันนิษฐานว่าผู้ที่สร้างคือพระมหาธรรมราชาลิไทย พระมหากษัตริย์ของกรุงสุโขทัยเมื่อครั้งครองเมืองพิษณุโลก พระชินราชใบเสมาเป็นพระที่กำเนิดที่วัดใหญ่ และเป็นวัดเดียวกันกับพระชินราชองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระประธานของวัด จึงนำพระนามของท่านมาเป็นชื่อของพระเครื่องที่ขุดค้นพบ ก็คือพระชินราชใบเสมานั่นเองเป็นสาเหตุที่เรียกว่า ใบเสมา ก็เพราะองค์พระนั่งประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วที่มีลักษณะคล้ายใบเสมาที่อยู่รอบโบสถ์ จึงนำสันฐานรูปร่างของใบเสมามาเป็นชื่อพระอีกด้วย พระชินราชใบเสมาแตกกรุออกมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ได้มีประชาชนนำทูลเกล้าถวายพระองค์ก็ทรงนำมาแจกจ่ายให้แก่พสกนิกรที่ติดตามอย่างถ้วนหน้า นอกจากจะพบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วยังมีผู้พบที่กรุอื่นอีก คือกรุพระปรางกรุอัฏฐารสกรุเขาสมอแคลงกรุพรหมพิรามและที่กรุเขาพนมเพลิง แต่ความนิยมอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุมากที่สุด พระที่ถูกค้นพบมีชนิดเนื้อชินเงินเนื้อสำริดเนื้อดินเนื้อชินเขียวมีบางท่านเคยบอกเล่าว่าเคยพบเนื้อทองคำด้วย แต่ว่าน้อยมากแทบจะไม่มีให้เห็นในวงการ พระชินราชใบเสมาเป็นพระที่สร้างศิลปะแบบอู่ทองยุคต้น เพราะฉะนั้นพระพักตร์ของท่านจึงดูเข้มคล้ายกับยิ้มเครียดเครียดแฝงไปด้วยความมีอำนาจ โดยเฉพาะพระศกหรือเส้นผมจะทำลักษณะเห็นเป็นเส้นๆแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้เลยทีเดียว พระชินราชใบเสมาที่ค้นพบมีด้วยกันหลายพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่ฐานสูงพิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยพิมพ์กลางฐานสูงพิมพ์กลางฐานเตี้ยพิมพ์เล็กฐานสูงและเตี้ย ปัจจุบันพระชินราชใบเสมาถือเป็นพระเนื้อชินที่เป็นพระหลักที่หายากสนนราคาจึงจัดว่าสูงมากพอสมควร ส่วนทางด้านพุทธคุณนั้นสูงทางด้านแคล้วคลาดเมตตาและความมีอำนาจ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คนควรจะมีติดตัวไว้สักองค์หนึ่ง